ท่านผู้ชมครับท่านเห็นไหมครับมะลิที่ หยอด RD 251นะครับก็ มีการเจริญเติบโต พอสมควรนะครับแต่เมื่อใส่แหนแดงร่วมกับ RD 251นะครับ จะมีความเขียวนะครับ ดอก เยอะมากนะครับ นี่นะครับอันนั้น RD 251ก็ ทำให้ดีอยู่แล้วอันนี้ ใส่แหนแดงดี ขึ้นไปอีกนะครับดอกใหญ่นะครับ มะลินะครับ มะลิท่านใดไม่ค่อย ออกดอกนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ID Line @rd2551 หรือ @drgon นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ชัดๆเลยนะครับ ดกด้วยใบเขียวด้วย หาไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ โดยใช้แหนแดงนะครับร่วม RD 2551นะครับ